ครับผม สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมี รถเช็คใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้ เป็นรถเช็คสภาพใหม่ทั้งคัน ฟอร์ดนะฮะรถไถฟอร์ดรุ่นหกหกสี่ศูนย์คันหน้านิวฮอลแลนด์เกียร์กลางครับ นี่ฮะ เก็บสีใหม่ นะครับ เช็คคันหน้าใหม่ นะฮะเครื่องยนต์นี่เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ แล้วก็เช็คระบบ เกียร์ระบบไฮดรอลิกใหม่ ระบบไฟเดินใหม่หมดทั้งคันนะครับผมนี่ครับ คันนี้ได้เดิมนะฮะระบบเข้าออกสองเพลานี่ยังเป็น สวิตช์ไฟฟ้าแบบเดิมๆอยู่เลยครับ นี่นะฮะสวยๆครับ คันนี้ปีรู้สึกจะปีเก้าหกนะฮะ หกหกสี่ศูนย์คันนิวฮอลแลนด์ปีเก้าหก เช็คสภาพใหม่ทั้งคันครับ เอกสารทะเบียนพร้อม รถพร้อมใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะไม่ ไม่ทดสอบให้ชมนะฮะเราแค่ ถ่ายชมรอบๆคันแล้วติดเครื่องฟังเสียงนะฮะ นะครับ ถ้าสนใจก็ลองมาทดลองได้นะครับ ขับ ทดลองขับทดลองใช้งานดูได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับผม นี่ฮะ สภาพแบบนี้เลยนะครับ ราคาขาย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ จะส่งฟรีนะครับผม สองคันนี้ราคาเดียวกันนะฮะ ถ้าชอบเป็นตู้แอร์ก็ คันนี้เลยครับผม หกหกสี่คันนิวเกียร์สิบสองนะครับตู้แอร์ ยางใหม่สีใหม่เครื่องยนต์เปลี่ยนแบบนะครับ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่ากันเลย นะครับ เดี๋ยวพาชมภายในตู้แอร์หน่อยก็จะประมาณนี้ครับ เกียร์สามหลักนะฮะไม่มีตุ่มเตากระต่ายก็คือสิบสองคูณสิบสองครับ นี่ครับ คันนี้มีคลิปให้ชมแล้วนะครับ คลิปการทำงาน คันตู้แอร์เนี่ยฮะ ก็ไปลองมาย้อนดูใน YouTube อะครับ แต่คันนี้ยังไม่เคยลงคลิปการทำงานนะครับ คัน New Holland ทั้งสองคันนะฮะ คันนี้เป็นเกียร์กลาง ไม่ไม่ตู้นะครับ คันนู้นเป็นเกียร์สิบสอง มีตู้ ลองเสียงดูหน่อยนะฮะ ระบบไฟหน้า ไฟส่องสว่างติดหมดนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เกียร์ดี พวงมาลัยเบานะครับ ทั้งสองคันนะฮะ คันละ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับผม นี่ นี่ครับ คลิปนี้ <coughs> จะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ